ยินดีต้อนรับกลับสู่ SR Car Review วันนี้เราจะเปลี่ยนจากการรีวิวรถยนต์มาสู่การเดินทางทางรางกันบ้าง เราจะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์การเดินทางด้วยรถไฟท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานคร ไปเชียงใหม่ในปี 2025 การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การไปถึงจุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเพลิดเพลินกับการเดินทางที่ผสมผสานความสะดวกสบาย ประสิทธิภาพและความงดงามของทัศนียภาพประเทศไทย เมื่อรถไฟเข้ามาถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์การออกแบบที่ทันสมัยของมันก็สะดุดตาทันที ภายนอกของรถไฟมีรูปลักษณ์ที่เพรียวลมและทันสมัย ด้วยสีเงินและน้ำเงินเข้มตกแต่งด้วยแถบไฟเล็ดยาวตลอดด้านข้างการออกแบบนี้เป็นการผสมผสานระหว่างความงามแบบไทยดั้งเดิมและวิศวกรรมสมัยใหม่ ส่วนหน้าของหัวรถจักรถูกออกแบบด้วยความแม่นยำ มีลักษณะคล้ายรถไฟความเร็วสูงแสดงถึงพลังและความซับซ้อนเมื่อเดินไปตามชานชาลาแต่ละโบกี้มีการระบุอย่างชัดเจนทั้งภาษาไทยและอังกฤษ พร้อมแผงเล็ดแสดงหมายเลขโบกี้เวลาออกเดินทางและอุณหภูมิปัจจุบันเพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารทุกคน เมื่อก้าวเข้าไปภายในการเปลี่ยนแปลงก็เห็นได้ชัดเจน รถไฟขบวนนี้มีหลายชั้นให้เลือกตามความต้องการและงบประมาณของผู้โดยสาร เริ่มต้นที่ห้องนอนชั้นหนึ่งเมื่อเข้าไปจะพบกับพื้นที่ส่วนตัวที่ตกแต่งอย่างดี มีเตียงขนาดเต็มพร้อมผ้าปูที่นอนคุณภาพสูง ผ้าห่มและหมอนในช่วงกลางวันเตียงสามารถปรับเป็นพื้นที่นั่งเล่นที่สะดวกสบาย พร้อมโต๊ะข้างหน้าต่างเหมาะสำหรับการชมวิวที่ผ่านไป แต่ละห้องมีประตูเลื่อนที่ล็อกได้ ไฟอ่านหนังสือส่วนตัวช่องชาร์จไฟและระบบควบคุมอุณหภูมิส่วนตัวช่วยให้ผู้โดยสารสามารถปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับความต้องการได้อย่างเต็มที่ การเก็บเสียงของห้องก็ดีเยี่ยม เมื่อปิดประตูเสียงรบกวนจากภายนอกแทบจะหายไป สร้างบรรยากาศที่เงียบสงบเหมาะสำหรับการพักผ่อน นอกจากนี้ห้องยังมีอ่างล้างหน้ากระจกและชุดอุปกรณ์สำหรับการดูแลส่วนตัว ห้องน้ำและห้องอาบน้ำเป็นแบบใช้ร่วมกัน แต่ได้รับการดูแลรักษาอย่างดีโดยพนักงานบนรถไฟ มีอุปกรณ์สแตนเลสแรงดันน้ำที่เชื่อถือได้และน้ำอุ่นที่พร้อมใช้งานซึ่งเหนือกว่ามาตรฐานของเที่ยวบินระยะสั้นหลายแห่ง สำหรับห้องนอนชั้น 2 การจัดวางเป็นแบบรวมแต่ยังคงความสะดวกสบายเตียง 2 ชั้นเรียงตามด้านข้างของโบกี้ แต่ละเตียงมีม่านสำหรับความเป็นส่วนตัว ไฟอ่านหนังสือและช่องชาร์จไฟช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะและบันไดพับสำหรับเตียงบนถูกออกแบบมาอย่างรอบคอบเพื่อความสะดวกในการเข้าถึงและเก็บของ ชั้นนี้เป็นตัวเลือกที่ประหยัดงบประมาณโดยไม่ลดทอนความสะดวกสบาย โบกี้อาหารเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการเดินทาง บรรยากาศมีเสน่ห์ย้อนยุคด้วยหน้าต่างบานใหญ่ ที่นั่งเบาะนุ่มและแสงไฟอบอุ่นเมนูอาหารมีหลากหลายทั้งแกงเขียวหวานไก่ผัดผักและอาหารมังสวิรัติทุกเมนูปรุงสดใหม่รสชาติเข้มข้นและราคาย่อมเยาสำหรับผู้ที่ต้องการรับประทานอาหารในห้องของตน ก็สามารถสั่งอาหารมาส่งได้เพิ่มความสะดวกสบายอีกขั้น พนักงานบนรถไฟมีมารยาทดีแต่งกายเรียบร้อยและเอาใจใส่ผู้โดยสารอย่างแท้จริง แสดงถึงความมีน้ำใจและการบริการที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย การมีอยู่ของพวกเขาช่วยเพิ่มประสบการณ์การเดินทางให้ดียิ่งขึ้น ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกยินดีและได้รับการดูแลอย่างดีตลอดการเดินทาง เมื่อรถไฟออกจากกรุงเทพมหานครและเคลื่อนผ่านชนบทผู้โดยสารจะได้สัมผัสกับทัศนียภาพที่สวยงามของทุ่งนาอาบแสงแดด ภูเขาที่มีหมอกบางและเมืองเล็กๆที่ผ่านไปเหมือนฉากในภาพยนตร์เมื่อถึงเช้ารถไฟจะเคลื่อนผ่านป่าที่ปกคลุมด้วยต้นไม้และภูเขาหินปูน มอบวิวที่น่าทึ่งเมื่อเข้าสู่เชียงใหม่ การเดินทางครั้งนี้เปลี่ยนการเดินทางให้กลายเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ ซึ่งการเดินทางเองกลายเป็นความทรงจำที่มีค่า ในด้านประสิทธิภาพรถไฟขบวนนี้ขับเคลื่อนด้วยหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้าที่เชื่อถือได้ ออกแบบมาเพื่อการเดินทางที่ราบรื่นและมั่นคงมากกว่าความเร็วสูง ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเน้นที่ความสะดวกสบายและความเสถียร เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ตลอดคืน การอัปเกรดล่าสุดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ถูกนำมาใช้ รวมถึงระบบการกู้คืนพลังงานแบบไฮบริดที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง 20% และการใช้เชื้อเพลิงชีวภาพผสมแต่ละโบกี้มีระบบการจัดการพลังงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องปรับอากาศและลดของเสีย แสดงถึงความมุ่งมั่นในการเดินทางที่ยั่งยืน ตอนนี้เรามาพูดถึงราคากันบ้าง ในปี 2025 ราคาตั๋วมีดังนี้ ห้องนอนชั้น 1 ห้องส่วนตัวสำหรับ 1 คน ประมาณ 3,000 ถึง 3,500 บาท ห้องนอนชั้น 1 ห้องแชร์สำหรับ 2 คน ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 บาทต่อคน ห้องนอนชั้น 2 เตียง 2 ชั้นปรับอากาศ ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 บาท ห้องนอนชั้น 2 เตียง 2 ชั้นพัดลม ประมาณ 750 ถึง 900 บาท เมื่อพิจารณาการรวมกันของการเดินทาง ที่พักและประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครราคานี้ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง มักจะคุ้มค่ากว่าการจองเที่ยวบินและโรงแรมแยกกัน การเดินทางด้วยรถไฟขบวนนี้เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์การเดินทางที่สวยงามและผ่อนคลาย คนไทยที่ต้องการทางเลือกที่สะดวกสบายแทนการบิน และครอบครัวหรือคู่รักที่มองหาการผจญภัยที่ไม่เหมือนใคร เป็นการยืนยันถึงแนวคิดที่ว่าการเดินทางไม่ใช่แค่การไปถึงจุดหมาย แต่เป็นการเพลิดเพลินกับการเดินทางเอง แม้ว่าประสบการณ์โดยรวมจะเป็นบวก แต่ก็มีบางจุดที่ควรปรับปรุงเช่นการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่อาจไม่เสถียรและตัวเลือกความบันเทิงบนรถไฟที่จำกัด โดยบางโบกี้ไม่มีการเข้าถึงบริการสตรีมมิ่งยอดนิยม อย่างไรก็ตามนี่เป็นความไม่สะดวกเล็กน้อยในประสบการณ์การเดินทางที่ยอดเยี่ยม สรุปแล้วรถไฟท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่ในปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเดินทางแต่เป็นการเดินทางที่น่าจดจำผ่านใจกลางประเทศไทย ผสมผสานความสะดวกสบายการบริการที่อบอุ่นและทัศนียภาพที่สวยงามเป็นประสบการณ์ที่เชิญชวนให้ผู้โดยสารชะลอความเร็ว ผ่อนคลายและชื่นชมความงามของการเดินทาง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเราใน SR Car Review หากคุณเคยมีประสบการณ์การเดินทางด้วยรถไฟขบวนนี้หรือวางแผนที่จะเดินทาง เรายินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและติดตามรีวิวและข้อมูลการเดินทางเพิ่มเติมจากเรา